Congratulations นะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวเลยดูเหมือนกับว่าคุณจะมีข่าวดี จะมีสิ่งดีๆ มีอะไรดีๆ มามอบให้เออ อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินหรือเป็นเรื่องของโชคลาภหรือเป็นในเรื่องของความรักก็ได้เออ ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์เออไม่ใช่สัปดาห์สี่สิบห้าวันครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนี้นะ คุณงามความดีที่คุณสร้างมาสะสมมาจะส่งผลให้คุณรอดพ้นจากภัยปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งปวงนะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีโชคลาภดีๆมาให้นะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าหางานอยู่คุณน่าจะได้งานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะหรือถ้าเกิดว่าทำงานอยู่ดีนะก็มีโอกาสว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตจากคุณงามความดีหรือความสามารถความพยายามความวิริยะอุตสาหะของคุณหรือถ้าเกิดว่าการงานติดขัดมีโอกาสว่าจะคลี่คลายได้ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะส่วนในเรื่องของการเงินหากมีติดขัดปัญหานะหนี้สินหรืออะไรต่างๆเป็นไปได้เหลือเกินมีโอกาสว่าจะมีข่าวดีอาจจะมีโอกาสปลดหนี้ได้ภายในครึ่งเดือนแรกเออ อาจจะมีเซอร์ไพรส์มีรางวัลใหญ่มีโชคลาภลาภลอยทำให้คุณสามารถปลดหนี้ได้ ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองเออ ต้องบอกเลยครึ่งเดือนแรกนี้ดูเหมือนคุณจะมีข่าวดีที่จะสามารถนะทำให้พ่อแม่ผู้มีพระคุณนะปู่ย่าตายายนะ คนในครอบครัวมีความสุขไปกับคุณด้วยอาจจะได้งานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโชคลาภลาภลอยปลดหนี้ได้นะ หมดหนี้ได้นะมีสินทรัพย์นะมีข่าวดีอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของ ความรักที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอาจจะคลี่คลายหรือว่า เคลียร์นะปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักได้ในครึ่งเดือนแรกมิถุนายนนะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่อสู่ขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ดีขึ้นจุดที่ยั่งยืนขึ้นในครึ่งเดือนแรกนี่เองอ่า ใครแล้วก็นายอยู่ที่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ